E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ แน่นอนนะคะถ้าใครที่ขอเพลงของน้องนนท์มาได้ฟังเรียบร้อยไปแล้วก่อนหน้านั้นคือหวานใจผมน่ารักกว่าใครนะคะต่อกันที่คลั่งเธอนะคะเราเริ่มต้นชั่วโมงนี้กับเธอเธอเพื่อนเราชอบอันดับที่หนึ่งสำหรับ Playlist of the Week นะคะสี่โมงเย็นกว่าๆจากคำถามที่คำถามคุณผู้ฟังว่าไอ้ Work from home เนี่ยหรือเรียนหนังสือออนไลน์มันมีผลกับสุขภาพคุณอย่างไรยังไงบ้าง ซึ่งก็มีคนบอกว่ามันดีนะสำหรับเขาเขาทานอาหารเย็นได้เร็วขึ้นประหยัดเวลาเดินทางนู่นนี่นั่นเพราะคนเราทานอาหารเย็นได้เร็วขึ้นสำหรับบางคนมันทำให้สุขภาพเขาดีขึ้นจริงๆเพราะว่าไม่งั้นต้องทานดึกและนอนมันก็มีผลกับบางคนแต่ในขณะที่บางคนบอกว่าไม่ต่างจากตอนที่ทำงานอยู่ออฟฟิศเลยค่ะมันก็จะคล้ายๆกันเพราะฉะนั้นนะคะมันคือความน่าสนใจว่าเราใช้ชีวิตกันอย่างไร work life เรา balance กันจริงหรือเปล่าหรือที่เราชอบพูดกันล้อๆกันว่า work ไร้ balance มันไม่ balance เอาซะเลยแล้วมันส่งผลอะไรบ้างมันอาจจะส่งผลกับสุขภาพค่ะเพราะล่าสุดนะคะก็ อ่านเข้าไปใน Standard เขาก็พูดได้น่าสนใจเพราะเขาไปเอาสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในงานที่เขาเมื่อวานมีการพูดคุยกันนะคะคุณผู้ฟังที่ งานสัมมนาที่รองผู้ว่าก็คือรองศาสตราจารย์ทวิดาเนี่ยไปร่วมเสวนาหัวข้อยุทธศาสตร์เชิงรุกเพื่อ ลดแนวโน้มการเพิ่มขึ้นของโรคอ้วนของเด็กรุ่นใหม่สิ่งที่น่าสนใจคือกรุงเทพมหานครเนี่ยเขาบอกว่าไปตรวจสุขภาพคนมากว่า เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน คนเนี่ยนะคะคุณผู้ฟังพบว่าโรคที่มาเป็นอันดับหนึ่งคือภาวะไขมันในเลือดสูงโรคเบาหวานเนี่ยจะอยู่สามหรือสี่ ซึ่งสถานการณ์โรคอ้วนในกรุงเทพนั้นน่าเป็นห่วงและแย่กว่าค่าเฉลี่ยของประเทศอย่างมาก ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่ตรวจสุขภาพมีน้ำหนักเกินเกณฑ์และส่วนใหญ่อยู่ในกลุ่มอายุห้าสิบปีขึ้นไปอ่ะ ต่ำกว่าห้าสิบยิ้มออกแล้วทั้งหมดประมาณว่าที่เขาพูดเนี่ยห้าสิบขึ้นไปแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะมันถัวถัวกันแต่ห้าสิบปีอาจจะเยอะในขณะที่ข้าราชการในสังกัดกรุงเทพมหานครเองก็มีค่า บี เอ็ม ไอ หรือน้ำหนักเกินมาตรฐานอยู่ที่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เยอะนะคุณผู้ฟังหกสิบแปดที่เกินเนี่ยเยอะอีฉันจะเป็นหนึ่งในนั้นไหมนี่ส่วนนักเรียนค่ะเขาบอกว่าโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครสี่ร้อยกว่าแห่งตรวจนักเรียนไป สองแสน กว่าคนปรากฏว่าภาวะน้ำหนักเกินและมีโรคเกี่ยวข้องถึง ยี่สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ สูงสุดในเด็กประถมศึกษาซึ่งน่าสนใจนะคะว่าจะอย่างไรเขาก็เลยดำเนินการก็อ่ะ ก็จะมีเรื่องของงบประมาณนู่นนี่นั่นแล้วก็เชิญชวนให้มีกิจกรรมวิ่งในกรุงเทพนะคะซึ่งเป็นจัดเองในกรุงเทพมหานครเอาว่ามันก็น่าสนใจว่าการที่เราจะไปวิ่งได้คุณผู้ฟังหลายคนจะไปวิ่งสามโลห้าโลและสิบโลสิ่งหนึ่งคือไม่ใช่ตื่นมาแล้วไปวิ่งเลยมันต้องซ้อมก่อนการซ้อมคือการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอถ้ามีสิ่งนั้นได้มันก็ดีอย่างน้อยถ้ากินเท่าเดิมออกกำลังกายมากขึ้น มันก็คงไม่แย่มากแต่ถ้าปรับวิธีการกินด้วยก็น่าจะดีแต่เพิ่งอ่านเจอวันก่อนแล้ววันนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งก็เออยืนยันละมั้งเขาบอกว่า เรากินเค็ม มากกว่าที่คิด และเรารู้เรื่องของการระวังเรื่องของการกินเค็มน้อยกว่าเรื่องหวาน หวานเราเริ่มท่องได้แล้วหวานอย่างนั้นหวานอย่างนี้ต้องลดหวานน้ำตาลกี่ช้อน แต่เค็มเราไม่ค่อยถูกพูดถึง เขาบอกสิ่งที่อันตรายอีกอันหนึ่งก็คือกินเค็มมากเกินไปกับคุณฟังว่ามันมีผลกับสุขภาพ เพราะฉะนั้น เราลอง ไปเข้าไปในเว็บอะไรก็ได้ค่ะคุณผู้ฟังของโรงพยาบาลอะไรก็แล้วแต่ไปดูว่า บี เอ็ม ไอ ของเราเป็นยังไง อย่างน้อยรู้แนวโน้มเทรนด์สุขภาพของตัวเองไว้อีกด้านหนึ่งก็ยังดีนะคะ
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มปิ้งย่างสุกี้ชาบู พันท้าย อร่อยครบ จบในขวดเดียว และไอเฮิร์บยาอมสมุนไพร บรรเทาอาการไอ ขับเสมหะ
อังคารหน้าค่ะ คลุมโปงไปด้วยกันกับพี่ขวัญน้ำมันพลายพร้อมๆกันกับตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์น้ำจิ้มปิ้งย่างสุกี้ชาบูพันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้น ถ้าไอต้องไอเฮิร์บยาอมสมุนไพรบรรเทาไอ ขับเสมหะช่วยชุ่มคอ ไอเมื่อไหร่ต้องไอเฮิร์บอย่าลืมนะคะสองทุ่มถึงสี่ทุ่มค่ะ
อังคารคลุมโปง X